ที่คือสวยมากจริงๆทุกคน คนเยอะมาก แนะนำนะคะให้มาตอนประมาณ4โมง5โมง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวกันนะคะ คือว่าฟอยอยู่เชียงใหม่เนาะ ก็ฟอยก็จะไปเที่ยวนะคะที่คาเฟ่นะคะและจะมาดูกันว่าที่คาเฟ่เชียงใหม่เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเราจะไปคาเฟ่ที่ไหนบ้างนะคะ ไปกันเลย ทุกคนเราถึงแล้วนะคะก็คืออยู่ตรงที่คาเฟ่ใหม่นะคะ ของเชียงใหม่นะคะ ก็คือคาเฟ่พลูโตนั่นเองทุกคนกว้างใหญ่มากแล้วก็สวยมากนะคะ ก็คือเราแต่งตัวนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่นะคะคืออาคารกว้างใหญ่ไพศาลมากๆ เอาน้ำแตงโมค่ะ
น้ำแตงโมครับ
ของหวานนะคะเอา crispy caramel toast ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงขั้นต้องมาพากกันเลยนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากๆ ทุกคนคือเกรงใจมากๆ เมนูที่ฟอยกินนะคะ ก็คือเป็นแบบหวานๆขนมปังแบบ toast อะไรอย่างเงี้ยคือมันฉ่ำมันดีมากเลยทุกคนชอบมากๆ อันเนี้ยเมนูนี้แนะนำเลยนะ แล้วก็นี่เป็นน้ำแตงโมนะคะ สดชื่นสุดๆไปเลย
ทุกคนค่ะ ตอนนี้คือเราเสร็จแล้วนะคะ คือคนเยอะมากเพราะว่ามันเพิ่งเปิดเนาะ แล้วก็สถานที่คือสวยมากจริงๆทุกคน ดู แต่ตอนนี้เรามาตอนเที่ยงตอนบ่ายนะ มันร้อนมากเลย แนะนำนะคะ ให้มาตอนประมาณ4โมง5โมงอะไรอย่างเงี้ยกำลังดีทุกคน ตอนนี้เราก็จอดรถไว้นะคะ แล้วก็จะเดินขึ้นรถแล้ว คือจะกลับแล้วเนาะ ร้อนมาก
ร้อนสุดๆ
ใช่ ร้อนมากแบบไหม้เลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันบนรถนะ โอเคค่ะ ถึงรถแล้วนะคะ ก็คือวันนี้ร้อนมากๆทุกคน ด้วยสภาพอากาศตอนนี้นะคะ ก็คือร้อนมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างกับการไปคาเฟ่นะคะ วันนี้ของฟอยนะคะ ในธีมสีดำเนาะ นี่ เป็นสีดำล้วนเลย คือคนเยอะมาก เพราะว่าแบบเขาเพิ่งเปิดใหม่เลยนะคะ เราก็จะรีบไปเลยนะ จะได้ไม่ตกเทรนเนาะทุกคน แล้วก็รูปเป็นยังไงกันบ้าง ชอบรูปหรือเปล่านะคะ ลองคอมเมนต์มากันได้นะคะ รูปสวยไหม หรือว่าแบบปังแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ใครชอบหรือว่าอยากให้ฟอยไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ ก็บอกกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย